ผลงานเกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำสวน ปี 2568 อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นางทองดาวใส เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2510 อายุ 57 ปี ที่อยู่ เลขที่ 69 หมู่ 18 ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วุฒิการศึกษา มัธยมศึกษา ชั้นปีที่ 3 สมรสกับนายณรงค์ศักดิ์ดาวใส อายุ 58 ปี มีบุตร 3 คน วิสัยทัศน์ พัฒนาผลผลิต คิดประดิษฐ์สิ่งใหม่ นำใช้เทคโนโลยี พัฒนาผลผลิต พัฒนาและศึกษาเพื่อสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ จากไร่สู่ผู้บริโภค คิดประดิษฐ์สิ่งใหม่ คิดประดิษฐ์อุปกรณ์และเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อลดต้นทุนด้านแรงงานและเวลา นำใช้เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตรมาใช้ในสวน เช่น การจัดการสวนผ่านแอปพลิเคชัน และเครื่องมือวัดต่างๆ ความเป็นมาก่อนจะมาเป็นไร่ณรงค์ทอง แต่เดิมครอบครัวทำอาชีพเกษตรกรรม โดยปลูกข้าวและทำไร่มันสำปะหลังเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว แต่เนื่องด้วยการปลูกมันสำปะหลังมักจะประสบปัญหาพื้นที่สูญเสียความอุดมสมบูรณ์ บวกกับสถานการณ์ราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก ในปี 2561 ไร่ณรงค์ทองถือเป็นสวนแรกๆ ในบ้านกระแชงใหญ่ที่ริเริ่มปรับเปลี่ยนพื้นที่4 ไร่ หันมาปลูกทุเรียน ตามทิศทางการส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดศรีสะเกษเริ่มศึกษาเรียนรู้วิธีการทำสวนอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้านอาชีพเกษตรกรรม โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการทำการเกษตร ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และแบ่งปันผู้อื่น จากนั้นได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่สวนให้ปลูกพืชได้หลากหลาย มีรายได้จากหลายช่องทาง จึงเริ่มปลูกกล้วยหอมทองแซมระหว่างร่องทุเรียน เพื่อเป็นรายได้ ระหว่างทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิต ในปีพ.ศ. 2564 ได้ขยายพื้นที่ปลูกทุเรียนเพิ่มขึ้น รวมเป็น 11 ไร่ และขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหอมทองในปีพ.ศ. 2566 รวมปัจจุบันมีพื้นที่สวนทั้งหมด 15 ไร่ โดยพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นศูนย์การเรียนรู้แก่เกษตรกรที่สนใจ เผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ที่สนใจ และสร้างรายได้ที่มั่นคง สามารถส่งเสียลูกหลานให้เรียนจบ และนำความรู้กลับมาช่วยพัฒนาสวน เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนในอาชีพเกษตรกรรมต่อไป กิจกรรมภายในสวน ปลูกทุเรียนภูเขาไฟบนพื้นที่ 11 ไร่ จำนวน 375 ต้น และปลูกกล้วยหอมทองบนพื้นที่ 4 ไร่ จำนวน 400 ต้น ปลูกพืชอื่นๆ เช่น องุ่น สับปะรด แก้วมังกร เผือก เงาะ พืชผักสมุนไพรต่างๆ การดำเนินกิจกรรมภายในสวน เน้นการคิดค้นสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นำมาใช้พัฒนาสวน โดยเน้นการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตสร้างรายได้ ลดต้นทุน โดยการนำองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม มาช่วยในการลดแรงงาน และประหยัดเวลาในการจัดการ เช่น การออกแบบระบบน้ำภายในสวน การลดต้นทุนด้านการจัดการดินปุ๋ย โดยนำเศษของต้นพืชหรือผลที่มีการเน่าเสียมาทำปุ๋ยหมัก การลดต้นทุนด้านพลังงาน ในระบบการบริหารจัดการน้ำ ได้ใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาด จากพลังงานแสงอาทิตย์ มาใช้เป็นพลังงานสำหรับปั๊มน้ำภายในสวน และมีการนำเทคโนโลยีเครื่องมือวัด มาใช้วัดค่าต่างๆ ภายในสวน เพื่อให้ทราบสิ่งที่ขาด ส่วนที่เกิน เช่น การวัดค่า pH ในดิน วัดความชื้นสัมผัสในอากาศ วัดอุณหภูมิโดยรอบ วัดแร่ธาตุในดินเป็นต้น และนอกจากนี้ยังประดิษฐ์อุปกรณ์ใช้ภายในสวนด้วยตนเอง เช่น รถพ่วงขนผลผลิตภายในสวนเป็นต้น ในส่วนของการเพิ่มผลผลิตและการสร้างรายได้ ปลูกทุเรียนตามหลักวิชาการในทุกขั้นตอน ทั้งการบำรุงต้น การตัดแต่งกิ่ง การบำรุงดอก การผสมเกสร การแต่งลูก การเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสม ภายใต้ระบบมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ GAP และจำหน่ายสินค้าตามเกรดคุณภาพ เพิ่มมูลค่าด้วยการสร้างแพ็กเกจการจัดส่งทุเรียน การคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพ การเพิ่มช่องทางตลาดออนไลน์ และยังมีการป้องกันและจัดการโรคและศัตรูพืชแบบผสมผสาน เพื่อลดการสูญเสียของผลผลิต และยังมีการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดสวนเพื่อรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาการเรียนรู้เรื่องการปลูกทุเรียน การปลูกกล้วย และเทคนิคต่างๆในการทำสวน ซึ่งไร่ณรงค์ทองได้เปิดเป็นจุดเรียนรู้การทำสวนให้แก่เกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ พร้อมทั้งเป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำแก่เกษตรกรที่สนใจ ซึ่งที่ผ่านมามีเกษตรกรทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ รวมไปถึงเกษตรกรจากต่างประเทศและส่วนราชการต่างๆ นักเรียน นักศึกษา ได้เข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่องค์ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น YouTube เพจ Facebook TikTok เป็นต้น และยังมียูทูบเบอร์หลายช่องที่เข้ามาถ่ายทำรายการ เพื่อให้เกษตรกรที่ไม่สามารถมาเรียนรู้ด้วยตนเองที่สวน ได้เรียนรู้เคล็ดลับการทำสวน และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เกษตรกรท่านอื่นๆ ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมด้านต่างๆ นางทองดาวใส เป็นเกษตรกรปราดเปรื่องที่มีองค์ความรู้ด้านการทำสวนเป็นรายแรกๆของพื้นที่บ้านกระแชงใหญ่ และพัฒนาสวนให้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกรในชุมชน เป็นผู้เสียสละและชอบเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและส่วนราชการ ในทุกกิจกรรมเป็นอย่างดี